อย่าถามว่าใจ ดวงนี้ จะมี ความรักเท่าไร ฉันคงตอบไม่ถูกว่ารักเธอเพียงใดมันมากมายเกินเอ่ยถ้อยคำ อยากบอกเอาไว้ ให้ใจ เธอซึ้งสิ่งหนึ่ง ที่ฉันฝากจำ ทุกทุกวันและคืนทุกทุกการกระทำฉันทำเพื่อเธอด้วยใจ ขอเป็นดังดอกไม้ บาน เพียงต้องการให้เธอสดใส ขอเป็น ดังหยาดฝนเย็นใจ ที่โปรยปรายให้เธอชื่นบาน หากเธออยากรู้ ว่านานเพียงไหน ที่ใจ เรานี้ มีให้กัน รักที่ใจ เรามีแม้ไม่เป็น นิรันดร์ก็เนิ่นนานตราบวัน พันสิ้นลม เอาเลยเอาเลยเด้อนี่เด้อ เวอร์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  นิดนิดนิดฟังอยู่บ่ฟังบ่ เอาแล้วเอาเลย ขอเป็นดังดอกไม้ บาน เพียงต้องการให้เธอสดใส ขอเป็น ดังหยาดฝนเย็นใจ ที่โปรยปรายให้เธอชื่นบาน หากเธออยากรู้ว่านานเพียงไหน ที่ใจ เรานี้ มีให้กัน รักที่ใจ เรามี ไม่เป็น นิรันดร์ก็เนิ่นนานตราบวันสิ้น ลม แม้ไม่นานดังใจแม้ไม่เป็นนิรันดร์ก็เนิ่นนานตราบวันฉันสิ้นลม อ่ะ เพลงนี้น่ะเป็นตัวแทนของประธานเป็นตัวแทนของประธานความรักของประธานที่มีต่อกาญจนีนะคะ
ประทับใจมากเพลงนี้ ตอนแรกผมร้องเพลงนี้ไม่ได้นะ คุณจริยาเนี่ยร้องร้องอัดเสียงใส่โทรศัพท์ให้ให้ผม ได้ร้องผมก็ไปหาเสิร์ชหาเอ๊ะเพลงนี้เพลงอะไรเนาะ เอาเนื้อขึ้นขึ้นขึ้น Google เสิร์ชหาว่าพี่นี่เพลงอะไรวะ ก็ไปเจอ เพลงนี้
เป็นทำนองเพลง
เป็นเพลงจีนจีน ครับประทับใจมากหากเธออยากถาม
มันเป็นความรัก
ผมก็เลย ผมก็เลยร้องให้กาญจนีฟัง กาญจนีก็ก็ร้องได้นะครับผมก็ร้องได้เพลงนี้ประทับใจมาก วันนี้การ กาญจนี เริ่มจะแข็งแรงแล้วนะครับ หลายคนเป็นห่วงอยากจะถามว่าเอ๊ะ ภรรยาประธานเป็นยังไงเนาะตอนนี้เนาะครับขอขอขออนุญาต สื่อสารเนาะ ว่า ตอนนี้สดชื่นแต่ยังไม่แข็งแรง ครับสดชื่นตอนนี้ยังไม่แข็งแรงยังยังอ่อนอยู่นะครับยังเป็นเป็นอ่อนแรงอยู่เนื่องจากว่าสมองเนาะ ผ่าตัดสมองนะครับเป็นที่รับทราบ ร่วมกัน วันนี้ขอขอบคุณเป็นพิเศษจริยาจันทวงเพื่อนรัก รุ่นพี่ นะครับ <laughs> รุ่นเดียวกันแต่ว่าเขาเขาเขาเกิดก่อนผมก็รุ่นพี่แต่ว่า มีทักษะในการทำงานนะครับมี ความรู้มีความสามารถแล้วก็ ทีมงานที่เข้มแข็งนะครับทั้งคุณสนธยาก็ดีทั้งไอ้ ศรีสุดาเนาะสามท่านผมก็ดูในในในไลน์ติดตามตลอดนะ ไม่ เห็นว่าดูดูภรรยาแล้วไม่ใช่ดูพวกเราไม่ใช่นะครับก็ดูพวกเราอยู่ตลอดเพราะได้มอบไปแล้ว อ่ามอบไปแล้วก็ต้องดู <laughs> พูดอะไรไม่ได้นะแต่ว่ามีแต่แนะนำเฉยๆแต่ว่าแทบจะไม่แนะนำเลยนะครับว่ากับว่านี่เราสบายใจแล้วนะครับ <laughs> ครับขอขอบคุณ ทีมงานแล้วก็พวกเราทุกคนเอ้าจะพูดปิดพูดแบบนี้เหมือนกับจะปิดนะ ก็คงไม่ใช่นะครับเล่นต่อไปจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร ครับขอบคุณทุกท่าน
ครับก็คง ให้